สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาทุกท่านนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าอยู่เนาะให้7กับ8มา7 6นะแต่คู่เจาะหายนะไปไม่ถึง6นะ6 7 7 6นะครับให้0 1 2 3 4 5 6นู่นไปทางนู้นนะครับจับคู่ไม่แม่นนะเด่นก็พอจะไปวัดไปวาได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้มาสายอยู่แล้วล่ะวันนี้ แต่ละวันเนาะ เด่นนะครับ0กับ1นะครับเน้นที่1นะ0 1นะครับวินกับ2 3 4 5 6ระวังมันไป7 8 9นู่นนั่นแหละ ชอบหนีไป0 2 0 3 0 4 0 5 0 6นะครับ1 2 1 3 1 4 1 5 1 6นะครับ เน้นที่1นะครับ วันที่1ว่างั้นเดี๋ยวฟันธงที่1นะครับส่วนอันนี้ฟันธงที่4 5 6นะครับ ใครมาลูก ใครมาเหรอ ใกล้มันไปเลย อ่ะถามนี้นะครับจดเอาจะแคปหน้าจอไว้ก่อน มีเพื่อนมาเหรอ แมวถามแมว มันมีแมวป่าแมวอะไรเข้ามากินปลาทู และแมวเจ้าของบ้านก็พากันนั่งมองเฉยๆ มีจิตใจเอือด อารีอยู่คือให้เขายอมกินให้เขากินอยู่ จดเอานะครับตามนี้เลยนะครับ ครับวันนี้ จุดทันเนาะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้ช้านะครับวันมาช้าวันนี้ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับครับ